สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางเอารถไปส่งครับ ไปกับเสี่ยบอยแล้วก็พ่อนะครับ วันสุดท้ายแล้ว ครับวันสุดท้ายแล้วเจ้าม้าขาว ไป ประมาณ 80 ครับ กี่โมงแล้วนี่พี่
กำลังจะ 6 โมง 4
ทันอยู่ นี่ยูเทิร์นนี่บ่โอ้บ้านปราสาทไปอีก ยูเทิร์นบ้านปราสาทแล้วก็มาเข้า เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายครับ ตรง ศาลา วิ่งอยู่ความเร็วประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้เอาพวก ตู้เครื่องเสียงแล้วก็ เป็น ไอ เก้าอี้เอ้ย เก้าอี้เบาะฝั่งซ้าย ไม่ใช่เก้าอี้โอ้ลิ้นพันตื่นเช้าเกินเบาะฝั่งซ้ายแล้วก็เก๊ะกลางนะครับเจ้าของเขาบอกว่าขอของเก่าได้ไหมผมก็โอเคครับได้ก็ยกขึ้นรถมาให้แล้วครับ ดันยาวๆ ประมาณ30กิโลครับ40
เดี๋ยวตรงนี้
ไม่กับรถแล้วก็ไปเลี้ยวตรงซอยเมื่อกี้ ตรงศาลา อะไรหรอกตำบลสำโรง บ้านอะไรหรอกไม่รู้
เองมาสองคนกับพ่อเองก็ดีแล้ว เกี่ยวข้าวกับหมดเลยนะ ไม่เลี้ยวตรงสายใหญ่เนี่ยบอก
ไหน เลี้ยวตรงเนี่ยตรงบ้านตำบลสำโรงป้ายเมื่อกี้
เลี้ยวเข้าตรงบ้านสำโรงใช่ไหม
ไม่ เลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะถึงแล้ว
บ้านภาษา
ตรงศาลา
ทางเราไปทำเรื่องเสียงกันแหละ
ไม่ใช่ เครื่องเสียงนู่แยกนู่ แยกเลยเมืองใหม่ไปอีก เนี่ยเลี้ยวข้างในนี่แหละซ้ายมือ
อ๋อเลี้ยวแยกตรงนี้มันจะเข้าทางบ้านไอ้นี่ ทับกระบือ
ทับกระบือ
ทับกระบือผิด
ฟังเสียงหอนครับเพื่อคิดถึง ฮ่าฮ่า ไม่ได้ฟังนาน ตอนนี้บูทขึ้น15นะครับปกติมันจะขึ้น20หรือว่าเราเหยียบไม่สุดก็ไม่รู้ <laughs> แต่ตอนลองกับช่างโหมด20ผมขับเองเหลือ15สงสัยมันยังไม่สุดครับ นี่ทางนี้เคยไปไหนวะตอนนั้น อ๋อรู้แล้ว ตรงนี้มันจะไป อะไรนะ บ้านรามตำบลราม ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยไปตำบลราม
อืม
จุดที่ซื้อขายวัวเลยตรงนั้นซื้อขายวัวควาย <coughs> ตักข้าวแหม เสียวชนแต่คนตากข้าวเนี่ยนะครับไอ้ก็ข้าวไม่เท่าไหร่ แต่คนเดินตากข้าวเนี่ย นาฬิกาปลุก
กลับปลุก6 โมง
6:30เหรอ เนี่ยตาเดินอะไรข้างถนนนี่โอ้ รถชนทำไง อีกประมาณ 20-30 โลครับไป ดันกันต่อโอ้มี6เกียร์ลืมจะใส่เกียร์7ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราจะไปชมบ้านเจ้าของใหม่กันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ทำไมถึงเลือกคันนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันนะครับ คิดว่าเป็นจานชาย <laughs> สัมภาษณ์
คอนเทนต์เหรอ นั่นนะ อาชายว่าอะไรคอนเทนต์
โอ้ ฝุ่นไหม
ตำบลสำโรง นี่อบตสำโรงก่อน
เศร้าเลยเจ้าม้าขาว โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับแล้วกันนะครับไป ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเจ้าของใหม่กันเลยนะครับไป เดี๋ยว น่าจะอีกประมาณไกลอยู่ครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปให้ชมเรื่อยๆครับ